สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนมา กินซูชิกันนะคะ แซ่บๆ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เราก็กินไปชมบรรยากาศไปนะคะ ฉ่ำ โคตรแซ่บ ฉีกชิ้นเล็กๆค่ะเพราะว่าจะให้แม่กินด้วยนะคะ ก็เลยกินอย่างละครึ่ง แบบ ไข่กุ้งดำ ชอบมาก เดี๋ยวเราจะเอาอัน เนี่ย แซลมอน ซูชิไปให้แม่กินนะคะไปกันเลย ไม่ต้องสุดเรือร้าย อย่าป่วยแค่ก็พอ
เบิ่งหน้าตาเนี่ย
จิ้มนะแซ่บ หอมเนาะ ตัวนี้หอม
น้ำเสียง
ไข่กุ้งดำ
เอาแล้ว เอาขึ้นมา
จับปะ จับดีๆ
เขาปวดหัวอยู่แล้ว
เอาไปละ เออ พอละ แซ่บปะ ไปละ แซ่บ
ลาวเนี่ยแหละเป็นคนเครื่องวางพันนั่นแหละแป๊บ วางพัน พันเสือนะ